โรงเรียนเทศบาลเขาพิทักษ์ได้นำผลิตภัณฑ์ผักปลอดสารพิษมาจำหน่ายที่หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองหัวหินค่ะ
หรือจะนำเก็บใบไป
จากการเปิดเผยของนางกาญจนรัตน์ทวีศักดิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลเขาพิทักษ์ถึงโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อความเพียงพอ
สกัดแห้งก็ได้นะคะแต่ว่าของเราที่ทานสดๆได้ปลอดภัย
เพราะโรงเรียนเทศบาลเขาพิทักษ์ได้จัดทำเป็นสถานศึกษาพอเพียง ยึดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่ เก้า ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หมวดที่ หนึ่ง ความมุ่งหมายและหลักการมาตรา เจ็ด ในกระบวนการเรียนรู้มุ่งให้ผู้เรียนรู้จักภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาไทย ตลอดจนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีความสามารถในการประกอบอาชีพ รู้จักพึ่งตนเอง มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ใฝ่รู้ และเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องกับราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ โรงเรียนจึงได้จัดโครงการนี้ขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมสนับสนุน การขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติในระดับสถานศึกษา ให้นักเรียนได้ตระหนักถึงการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวัน จัดให้มีการปลูกผักไฮโดรโปนิก ผักสลัดปลอดสารพิษ เพราะว่าจะปลูกแบบไร้ดิน หรือระบบน้ำหมุนปลูกในที่มิดชิด นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้ปลูกสมุนไพรอาทิ กระชายขาว ตะไคร้ มะกรูด อัญชัน กระเพรา และฟ้าทะลายโจร รวมทั้งไม้ประดับหลากหลายสายพันธุ์ ปกติในช่วงเปิดเรียนที่ผ่านมาจะนำมาจำหน่ายทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ ช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า สถานศึกษาจึงจำเป็นต้องเปิดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ วันนี้ทางโรงเรียนได้นำผลิตภัณฑ์โครงการมาจัดจำหน่ายที่หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองหัวหิน จำหน่ายทุกวันจันทร์ที่ สาม ของเดือนช่วงเช้า และจำหน่ายในราคาย่อมเยา ส่วนรายได้ของการจำหน่ายจะนำเข้าโครงการเพื่อซื้อเมล็ดพันธุ์และปุ๋ย เพื่อเป็นการขยายเครือข่ายหลังการผลิตพืชผลออกไปสู่ชุมชนอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ได้นำผลผลิตผักไฮโดรโปนิกปลอดสารพิษ มอบให้กับนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน และนายศิรพันธ์กมลปราโมทที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองหัวหินอีกด้วย
ปลอดสารพิษค่ะ
รายได้ส่วนนี้นำไปทำอะไรบ้างคะ
อ๋อ รายได้ส่วนนี้ก็ยังเป็นรายได้ของโครงการนะคะ ซึ่งเราก็นำไปซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่ ไปซื้อนะ ซื้อปุ๋ยซื้ออะไรเพื่อบำรุงนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะมีเครือข่ายนะคะว่าเมื่อเราทำผลิตออกมาแล้วนะคะ พืชผลผลิตของเรานั้นจะไปสู่ชุมชนของเราได้อย่าง ยั่งยืนค่ะ
ในส่วนของสมุนไพรมีอะไรบ้างคะที่ที่ปลูกอยู่
ในสมุนไพรของเราก็จะมีกระชายขาวนะคะ มีตะไคร้ มีใบมะกรูด มีอัญชัน มีใบกะเพรา นางรัก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เราก็มี ฟ้าทะลายโจรนะคะ ที่เรียนเราเพาะนะคะ วันนี้เราก็นำมาจำหน่ายด้วยนะคะ ราคาเพียงต้นละ สิบห้า บาทนะคะ ซึ่งก็ในยุคโควิดของเรานะคะ ฟ้าทะลายโจรเป็นทางเลือกทางหนึ่งที่เราจะใช้ป้องกันนะคะ ก็อยากให้ ได้ มาทานกันนะคะ จะเป็นใบสดๆ หรือจะนำเก็บใบไป สกัดแห้งก็ได้นะคะ แต่ว่าของเรานี่ทานสดๆได้ปลอดภัยเพราะว่าปลอดสารค่ะ